ผมร้องไห้หนักมากเลยครับทุกคนตั้งแต่เมื่อคืนยันตอนนี้ผมอายทุกคนมากเลย หลังจากมี FC กัมพูชาขึ้นบัญชีดำกันจอมพลังห้ามเข้ากัมพูชาตลอดชาติ ทุกคนดูสภาพผม โอ้โห
เขมรขึ้นบัญชีดำ ห้ามกันจอมพลังเข้าประเทศกัมพูชา สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องทางเมืองไทยกับประมาณ 6 โมงเช้า ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้อง สำหรับข่าวนี้เป็นกระแสในเพจกัมพูชา แล้วก็มาถึงหูคุณกันจอมพลัง คุณกันจอมพลังเนี่ย FC หลายๆท่านก็จะติดตามนะครับ ก็จะรู้จักคุณกันเขาเป็นคนที่ช่วยเหลือสังคมหลายๆองค์กรก็สนับสนุนคุณกันจอมพลัง เดี๋ยวล่าสุดนะครับ คุณกันจอมพลังเขาออกมาตอบคลิป ลองไปฟังกันนะครับทุกท่าน
ผมร้องไห้หนักมากเลยครับทุกคนตั้งแต่เมื่อคืนยันตอนนี้ผมอายทุกคนมากเลย หลังจากมี FC กัมพูชาขึ้นบัญชีดำกันจอมพลังห้ามเข้ากัมพูชาตลอดชาติ ทุกคนดูสภาพผม โอ้โห เสียใจมากเลยครับ ร้องไห้หนักมากเลย ไม่คิดเลยอดไปดูความเจริญเลยครับ อยากไปดูดินแดนแห่งความเจริญว่า เอ๊ะทำไมนะ บ้านนู้นเขาเจริญมากถึงขนาดว่าคนประเทศเขาต้องข้ามมาขอทานริมถนนประเทศไทยเลยเหรอ เสียดายครับ อดได้คำตอบนั้นแล้ว แล้วดูคำพูดที่เขาพิมพ์มาบอกผมเนี่ยผมอ่านตามที่เขาพิมพ์มาเลยนะ คืนบัญชีดำบุคคลนี้ห้ามเข้ากัมพูชาตลอดชาติ โอ้โห เสียใจมาก แถมมีคนกัมพูชามาพิมพ์อีกครับ กันจอมพลังพรุ่งนี้จะได้รู้ ดึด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 โอ้ยรุนแรงจังเลยอ่ะ แต่ก็มาได้ทุกเมื่อนะครับ ถ้าไม่มาหมานะ
นี่แหละครับทุกท่านนี่คือคุณกันจอมพลังเขาออกมาตอบคลิป
ทุกคนกดติดตามไว้นะครับ จะมีมาตรการอะไร มาทำกับผมอีก
มันก็ชัดเจนเนาะ
กดติดตามไว้นะครับ
ถามว่าเขาจะเข้าไปทำไมในกัมพูชา มันมีอะไรดีในกัมพูชา ไปดูความเจริญ คุณกันบอกว่าอดดูความเจริญในกัมพูชาเลยนะ ยังไม่ได้ไปกัมพูชาเลย เสียดายมากนะครับ เนื่องจากมานี่คือพูดตรงๆนะครับว่าตั้งแต่คุณกันจอมพลังทำไมถึงเป็นกระแสในเขมรเนี่ย เริ่มต้นมันมาจากคุณกันจอมพลังเนี่ยเขาเคยโพสต์ประกาศลงทางเพจคุณกันเนาะเมื่อก่อน ถ้าเจอขอทานเขมรเนี่ยให้แจ้งจะปราบขอทานเขมร ก็เนื่องจากว่าคุณกันเนี่ยเขาไม่พอใจมันจะมีเขมรนักเรียนเขมรเนี่ยทำคลิปเหยียบธงชาติไทย เขาก็ไม่ชอบ เพราะว่าเขาก็คือคนไทย เขาก็รักประเทศไทยของเขานะครับเขาก็เลยประกาศว่าถ้าเจอขอทานเขมรที่ไหน แจ้งมา เดี๋ยวจะจัดการให้เรียบ แล้วก็ล่าสุดนะครับ สถานการณ์กัมพูชาไทยที่มีปัญหาที่ช่องบกนะครับ จังหวัดอุบลราชธานี คุณกันเขาก็มีคนซัพพอร์ตเยอะ แล้วก็มีหลายองค์กร คุณกันเขาก็ลงพื้นที่นะครับ บริจาคทั้งเงิน แล้วก็เป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนจำนวนมาก ที่ไว้ใจกลุ่มคุณกันจอมพลัง ก็ช่วยๆ กันนะครับ น้ำจิตน้ำใจก็ถือว่าเป็นสะพานบุญอีกหนึ่งสะพาน แล้วก็หนึ่งกำลังใจส่งไปให้พี่น้องทหารนะครับ ตามแนวหน้าที่จังหวัดอุบลราชธานี อย่างที่เห็นในคลิปในภาพนะฮะทุกคน คุณกันจอมพลังผมว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่มีบทบาทในสังคมเป็นอย่างมาก ขับเคลื่อนสังคมได้ดี แล้วก็ได้รับการสนับสนุนทุกกลุ่มในประเทศไทยก็ให้การยอมรับนะฮะ คุณกันก็เป็นคนที่ทุ่มเทจริงๆ นะฮะ แล้วอีกอย่างนะครับ การที่เขมรออกมาขู่เนี่ย เขมรเขาคิดว่าตัวเองสำคัญ หลงตัวเองนะครับ คิดว่าตัวเองสำคัญขนาดนั้น มีอิทธิพลขนาดนั้นเลยเหรอ ที่จะมาห้ามมาขู่คนในประเทศไทย ห้ามไปเขมรเนี่ยนะครับ คนไทยที่ไปเขมรที่ผ่านๆ มานะ ผมว่าเต็มที่ก็ไปแค่ปอยเปต แล้วก็ไปลงทุนส่วนหนึ่งนะครับ แต่คนไทยที่จะไปเที่ยวเขมรน่ะ มันไม่ได้เยอะเท่ากับเขมรมาเที่ยวไทยนะครับ คนไทยที่ไปเขมรจริงๆ ก็ไปทำงานที่ปอยเปต ไปเล่นคาสิโนนะครับ ในเมื่อว่าปอยเปตมันปิดแล้วนะ คนไทยก็ไม่ค่อยเข้าไปอยู่แล้วนะครับ เห็นไหม ยกเลิกวีซ่า ห้ามคนไทยอยู่ในประเทศเขมรเกิน 7 วัน ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อไทย เพราะไทยก็ไม่ได้ไปเที่ยวเขมร ก็ปอยเปตแค่ 3 วัน 7 วัน ไปเล่นคาสิโนก็กลับแล้วนะ มันก็แค่ส่งผลกระทบ มีแต่ส่งผลกระทบต่อคนเขมรที่ทำงานอยู่ในเมืองไทย แอบทำงานผิดกฎหมาย ถือวีซ่าท่องเที่ยว แอบทำงาน อยู่ได้ 7 วันก็ต้องหลั่งไหลกลับประเทศนะครับ เขมรเนี่ยเอารูปคุณกันเนี่ยไปขึ้นในเพจเขมรนั่นนี่ ขึ้นแบล็คลิสต์นะครับ คนในเขมรก็ติดตามนะครับ ขู่คุณกันนั่นนี่ ไปคอมเมนต์สารพัดนะครับ แต่ขอโทษนะครับ มันอยู่คนละประเทศกัน คุณจะไปทำอะไรเขาไม่ได้ เขมร คุณอยากเห่าอยากหอนในประเทศคุณ คุณก็เห่าหอนไปเถอะนะครับ แต่อย่าล้ำเข้ามาในเขตประเทศไทย แล้วมาก่างไม่ได้นะฮะ คุณกันเนี่ยถือว่าเขาเป็นคนที่มีบทบาทในการช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอดนะ ตามที่ผมติดตามคลิปเขามานาน ผลงานเขาก็ได้รับการยอมรับ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ หลายกลุ่มหลายองค์กรก็สนับสนุนให้ความร่วมมือนะครับ ตอนนี้นะครับคุณกันเขาก็ ลงพื้นที่อุบลราชธานี ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคช่วยกันเรื่องบังกงบังเกอร์นะครับ ยางลงยางรถ เขาทำทุกอย่างนะ แล้วเขาก็ได้รับการสนับสนุนจริงๆ มีคนโอนเงินช่วยเยอะแยะมากมาย คนในวงการบันเทิง คนในกลุ่มอินฟลูเอนเซอร์นะครับ ทั้งแม่ค้าออนไลน์ ทั้งนักร้องนะครับ โอ้โห หลายองค์กรช่วยกันเยอะมากๆนะครับ ให้กับคุณกัน แล้วเขมรจะมาขึ้นแบล็คลิสต์ ขึ้นบัญชีดำ ห้ามเข้าเขมร เขาอยู่ในเมืองไทยเขามีความสุขกว่า เขาไม่จำเป็นจะต้องไปขอที่เขมร หรือไปง้อเขมร อารมณ์ของผู้นำเขมรฮุนเซนตอนนี้นะ เหมือนคนปัญญาอ่อน เหมือนเด็กปัญญาอ่อน เข้าใจไหม แก่ใกล้ตุยอยู่แล้วนะครับ เลอะเลือน อยากออกกฎหมายอย่างงู้นอย่างนี้ ทำได้แต่ในเขมรนั่นแหละนะครับ อายชาวโลกเขา อย่าไปคิดอย่างนั้นนะ ฝากถึงฮุนเซนด้วย อย่าไปโม้เยอะ พรุ่งนี้ถ้าจะปิดด่านเพิ่มก็ปิดไปเถอะครับ ประเทศไทยเขาไม่ได้เดือดร้อน มึงจะปิด 10 ด่าน 20 ด่านนะครับ ปิดถาวรเลย มึงจะห้ามนำเข้าสินค้าไทย มึงจะแบนนะครับ ไม่ส่งแก๊สมาก็ไม่ซื้อ ยกเลิกซื้อ ประเทศไทยไม่ได้เดือดร้อนนะ เขมรเนี่ย เอาให้มันอิ่มท้องก่อนเถอะนะครับ ก่อนที่จะมาปากดีนะครับ งดเข้าประเทศไทยเลย ตัดความสัมพันธ์ ถ้าเจ๋งจริงๆครับ ตัดความสัมพันธ์เลย อย่ามาใช้อำนาจนะครับ อยู่ในประเทศไทยข่มขู่คนไทยนะครับ มันเป็นตัวตลก เขาไม่ได้ให้ค่าเขมรขนาดนั้นนะครับ ฝากถึง FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาก็อย่าลืมฝากกดแชร์ แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับทุกท่าน สบายดี สวัสดีครับ